โอ้โห สุดยอด ดอกใหญ่มากเลยค่ะดู นี่ ดอกสวยมาก โอ้ สุดยอดค่ะ สวยมากเลย สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่ในป่าอีกแล้วนะคะ เข้ามาเก็บเห็ด มาเจอดอกแรก เห็ดเหลือง วันนี้ฝนตกนะคะ มากับเพื่อนสาวค่ะ นี่ โอเค โอเคได้อยู่ เจออีกกลุ่มหนึ่งแล้วค่ะ อุ้ยดอกนี้ดอกใหญ่อยู่ ดู อุ้ย กลุ่มนี้สวยมากเลย ดูค่ะ ค่อยๆจับกลัวมันเละเนาะ โอ้โห สุดยอด ดอกใหญ่มากเลยค่ะดู นี่ ดอกสวยมาก แล้วก็มีนี่อีกสามสี่ดอก โอเค ไปไปไปต่อเลยจ้า นี่สวยอยู่ค่ะ เอาเผื่อแก เอาไปให้แกทำ ไหน เพื่อนชี้บอกอยู่ตรงนี้ค่ะ ตาฉัน <laughs> สี่ตา สี่ตาสู้สองตาไม่ได้ โอเค โอ้ย มีเห็ด อุ้ย เห็ดตรงนั้นเห็ดดำ ดอกสวยอยู่ โอ้ย บลูเบอร์รี่ยังมีอยู่เรื่อยๆนะคะเนี่ย โอ้ย เห็ดดำกลุ่มนี้สวยมากเลย ดูสิ ดอกกำลังงามๆเลยค่ะ โอ้ยดูกลุ่มนี้
เยี่ยวนี่ด้วยนะ
จ้ะโอเค เพื่อนสาวต้องคอยชี้นะคะเพราะว่า ตาข้าพเจ้า <laughs> วันนี้ฝนตกฝนตกทั้งคืนเลย อันนี้เห็นเออดูพยากรณ์อากาศเขาบอกว่า ช่วงบ่ายฝนจะไม่ตกก็เลยรีบเข้ามาค่ะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าเพื่อนสาวก็จะไม่ว่างได้เข้ามาเนาะ เราก็เลยได้เข้ามาวันนี้ ดอกใหญ่ดีอยู่ค่ะ ป่าแถวนี้เห็ดมันโอเคมากเลยอะ บลูเบอร์รี่ใช่ไหม จะตักไหมล่ะ ที่ตักมีหน้าหลังรถถ้าจะตักอะ เพื่อนบอกบลูเบอร์รี่ยังมีอยู่ค่ะ แต่วันนี้เรามาเก็บเห็ด ก็เลย เป้าหมายมาเก็บเห็ดก็เลยไม่อยากตักบลูเบอร์รี่ อยู่ใต้ต่อ ได้อยู่ได้อยู่ อ๋อนี่ดอกใหญ่หน่อย เนี่ยค่ะ โอเค เจอหนึ่งดอก แล้วก็นี่เห็ดดำนะ ดอกหนึ่ง นี่เห็ดดำตรงนี้ โอ้ดอกโอเคอยู่ จ้ะ เอาไปด้วยค่ะ ได้อยู่ โอเค มาเจอข้างทางอีกสองสามดอก พอได้ค่ะเก็บไปด้วย โอ้มันชุ่มน้ำมากเลยอะฝนตกทุกวัน มีตรงนี้อีกได้ไหมเนี่ยเห็น อือหือ มันอยู่ใต้ โอ้ยเหมือนจะเน่าเลย เห็ดเหลืองกลุ่ม นี้อยู่สามดอกเอาไปด้วยค่ะ สวยอยู่ เห็ดดำอยู่คู่กันเลย พอได้ นี่ค่ะแล้วเห็ดเหลืองอีกหนึ่งดอก มุดอยู่ใต้ได้ไหมเนี่ยเหมือนจะเน่าเลย กินน้ำเยอะจัดก็เน่าค่ะเห็ด โอ้โห ไม่โอค่ะดอกนี้เน่า โอเค เกือบจะมองไม่เห็นค่ะมันอยู่ใต้ต้น ดอกก็โอเคพอได้อยู่ นี่ค่ะไอ้ต้นเนี่ยโอ้โหตัวดีเลยเนี่ยทำให้เห็ดไม่เกิด ตอนนี้อากาศมันจะเริ่มหนาวๆ เริ่มจะเป็นหวัดแล้วค่ะ โอ้ยเละเลย ดูเกือบจะมองไม่เห็นดอกใหญ่ซะด้วย โอ้ สุดยอดเลยจ้า สวยสุดๆ โอเค เจอกลุ่มนี้แบบดอกใหญ่มาก ตะกี้เดินเหยียบเห็ดเพื่อนสาวบอกเธอเดินเหยียบเห็ด <laughs> บอกว่าแล้วว่าตาดีค่ะเป็นคนตาดี เพื่อนสาวไม่ค่อยชอบดอกใหญ่มาก เพราะนางว่าดอกเล็กๆมันอร่อยกว่า เอ่อแหนมมาเหรอ อร่อยอยู่ เข้าไป โอเค ได้อยู่ โอเคค่ะ มาเจอเห็ดดำกลุ่มนี้ มาเจอพี่เสาวลักษณ์ เจอพี่คนไทย <laughs> แกมาเก็บเห็ดเหมือนกัน ดอกสวยอยู่ค่ะ จ๋า อยู่ตรงไหนอะ ใช่ไหม เจอพี่คนไทยกันโดยบังเอิญแกมาเก็บเห็ดเหมือนกัน <laughs> มันเลยค่ะทีนี้ ป่าแตก
พี่เดินขึ้นไปข้างบนนะคะมันจะมีเห็ดอยู่เมื่อวานหนูเก็บทิ้งไว้อะค่ะ เดินขึ้นไปเลย จ้ะเดินขึ้นไปอีกมันจะเยอะมากเลยค่ะ
ฝนตกค่ะวันนี้อากาศโอ้ แต่อากาศดีอยู่ค่ะ โอ้ยกลุ่มนี้สุดยอด โอ้ยดอกนี้ใหญ่มาก เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยอีกฝั่งนี้ โอเค เดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนอีกหน่อยนะคะ เดี๋ยวตามกันไปเลยจ้า โอเค มาเจอสามสี่ดอก ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่พอได้ค่ะ
เราเน้นดอกสวยเราไม่เน้นดอกขี้เหร่
<laughs> โอเค มาเจอกลุ่มนี้โตอยู่ค่ะ ได้อยู่ โอเค สวยอยู่ค่ะ โอเค มาเจอกลุ่มนี้ดอกใหญ่มาก ดูสิ สวยมากเลยจ้า ค่ะ ฝนมืดครึ้มเหลือเกิน โอ้ยดอกนี้สุดยอด ใหญ่มาก
เมื่อวานเมื่อวานเราก็เก็บทิ้งไว้เราคิดว่าวันนี้เราจะมาเอา
โอเค ดอกนี้สวยมาก แต่มุดมาจากใต้ดิน ดู โอ้ ใหญ่สุดๆเลยค่ะ
ตลก ว่าเห็ดหายไปไหน
มาเจอเห็ดเหลืองกลุ่มหนึ่งอุ้ยสวยมากเลย อุ้ยแต่มีเริ่มเน่าแล้วค่ะ ไม่ได้มั้งดอกนี้เอาไว้ก่อน ค่ะ ฝนมันตกเยอะค่ะ เห็ดมันก็เลยเน่า กินน้ำเยอะจัด แต่ก็พอได้อยู่ กิ่งไม้ทับ โอเค จ้ะ เหมือนตัวอะไรแทะไปสารพัดเลยเนี่ย เล็กๆเก็บไปด้วยค่ะ ฉ่ำน้ำมาก ดู อุ้ย เริ่มเน่าแล้วค่ะ โดนอะไรทับซะ เละเลยดูสิ แม่เจ้า เสียดายมากเลยดูอุ้ยเน่า โอ้ยดอกนี้ก็เน่าไม่ได้ไม่ได้ มาเจอตรงนี้ นิดนึง ขอด้านหน้าอุ้ยหลายดอกอยู่ค่ะด้านหน้า มีแต่ดอกใหญ่ๆ ชุ่มน้ำมากเลย กิ่งไม้ทับ กลุ่มนี้สวยอยู่ โอ้ สุดยอดค่ะสวยมากเลย จ้ะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมช่องแอ๋วศรี Sweden อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เราเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ